ตื่นนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ครูฝากรูปเข้าไปในกลุ่มเนาะให้พวกเราบันทึกรูปลงในชีตนะครับ บันทึกตัวเลขเนาะในตารางนะครับ ลงในชีตเนาะเพื่อจะได้เร็วขึ้นเฉยๆนะครับ เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เรียนในห้องอาจจะขลุกขลักนิดนึงเรื่องของการเติมตัวเลขนะครับ อาจจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ หลักๆวันนี้ก็คือจะเป็นการทบทวนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกราฟของฟังก์ชันนะครับ ที่ในหลักสูตรของเราจะเรียนอยู่หลักๆอยู่ 3 ตัวก็คือกราฟของฟังก์ชัน sin cosine แล้วก็ tangent นะครับ 3 ตัวเนาะแล้วก็ส่วนที่จะเจาะลึกจริงๆ ก็คือ sin กับ cos นะครับ ส่วน tangent ก็จะเป็นเทคนิคของการวาดรูป กราฟนะครับอ่ะขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับ กราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราลองไปพลอตกราฟลงในแอปพลิเคชันอะไรก็ตามหรือในโปรแกรมอะไรก็ตามเนาะกราฟของมันจะเป็นรูปคล้ายๆรูปคลื่นครับ เพราะฉะนั้นกราฟของเรามันจะมีลักษณะเป็นคาบ มีรูปร่างหน้าตาซ้ำๆเดิมๆนะครับ เราก็เลยไปเจาะจงว่าถ้ามันซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบของฟังก์ชันที่เป็นคาบนะครับ อย่างที่เราเคยเรียนในฟิสิกส์กับครูสุรัตน์มาแล้วเนาะ องค์ประกอบของกราฟที่เป็นคาบนะครับ จะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ครับ อันที่หนึ่งครับ เราต้องรู้จักความยาวคาบก่อนนะครับ ความยาวคาบนะครับจะเริ่มจาก จุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็วนมาจบที่จุดจุดนั้นนะครับ โดยที่ การวนจบนั้นนะครับจะหมายถึง 1 รูปตัวสแตมป์นะครับ เปรียบเสมือนกับ 1 ตัวสแตมป์นะครับ ที่สามารถใช้รูปอย่างกรณีนี้นะครับ สีแดง นี่คือความยาว 1 คาบของกราฟนี้นะครับ เราจะพบว่าแค่ครู Copy สีแดงตัวนี้ครับครูสามารถเอาไป paste ลงในทุกๆตำแหน่ง ก็จะสามารถได้กราฟที่เหลือได้แล้วนะครับ เราเรียกว่าความยาว 1 คาบครับ หรือพูดง่ายๆก็คือความยาวของ 1 ต้นแบบของ 1 รูปกราฟนะครับ เราจะเรียกว่า 1 ลูกของกราฟนะครับ จากนี้ไปครูจะพูดสั้นๆ ช้าๆว่า เอ้ยชัดๆว่า 1 ลูกของกราฟนะครับ องค์ประกอบที่2ก็ครับ ก็คือ amplitude ครับ amplitude นะครับตามความหมายทางฟิสิกส์นะครับ มันก็คือระยะทางจากตัวกลางนะครับ ที่ขึ้นไปได้สูงสุดหรือต่ำสุดเนาะ เพราะฉะนั้น amplitude ของเรานะครับ จะสามารถ มองได้ 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือจาก ตัวกลางนะครับ ขึ้นไปได้สูงสุด หรือตัวกลางลงไปได้ต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีสูตรในการพิจารณา amplitude โดยการเอา นะครับผลบวกของค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุด แล้วก็หารด้วย 2 ครับ หรือ1ส่วน2คูณ max บวก min นั่นเองนะครับ มีข้อ สังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะพูดถึง amplitude นะครับ จะพูดถึงก็ต่อเมื่อกราฟของเรามีการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางเท่านั้นนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าผ่านแบบขึ้นและลงด้วยนะครับ แบบนี้ก็คือขึ้นก่อนเนาะแล้วก็ลงนะครับ ถ้าขึ้นอย่างเดียวนะครับ เราก็จะไม่พิจารณา amplitude หรือลงอย่างเดียวเราก็จะไม่พิจารณา amplitude เหมือนกันนะครับเรามาดูกราฟแรกครับ ก็คือกราฟของไซน์ครับ กราฟของไซน์เนาะครูให้พวกเราบันทึกตัวเลขเหล่านี้ลงในตารางในชีตพวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับครูจะมาสังเกตนะครับ pattern ของการลงจุดกราฟของไซน์นะครับ แล้วก็ดูหนึ่งลูกของไซน์ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะแล้วก็จะทบทวนความรู้เดิมไปในตัวด้วยเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่ของมุมนะครับ แล้วก็ค่าของตัวเลขเนาะเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ถ้าดูในตารางนะลูกดูพายส่วน6ครับ ตระกูลของพายส่วน6ลูกก็คือตัวเลขที่แกนค่า x ของเรานะครับ มีตัวส่วนเป็นเลข6เนาะเราจะพบว่ามันจะมีค่า sin นะครับ เป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดเลยครับ คือ 0.5 ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ 0.5 หมดเลย เพียงแต่ว่าบางช่วงที่มันเป็นบวกกับบางช่วงที่มันเป็นลบ ซึ่งความเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ อาศัยการดูจากที่อยู่ของมันนะครับ ถ้าพายส่วน 6 อยู่ใน quadrant ที่ 1 เนาะ ค่าไซน์ก็เลยเป็นบวกครับ5พายส่วน 6 อยู่ใน quadrant ที่ 2 นะครับ ค่าไซน์ก็เป็นบวกครับ ส่วน7พายส่วน 6 กับ 11พายส่วน 6 นะครับ เป็นตัวเลขที่มันอยู่ใน quadrant ที่ 3 และ quadrant ที่ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นค่าไซน์ของเราอยู่ใต้แกน x นะครับ ค่าไซน์ของเราก็เลยติดลบนั่นเองนะครับทำนองเดียวกันกับตระกูลของพายส่วน 4 และพายส่วน 3 เนาะเราจะมาลงจุดนะครับ โดยการพิจารณาทีละส่วนนะครับ ส่วนแรกครับก็คือครูดูเฉพาะส่วนที่เป็นอาณาบริเวณของ quadrant ที่ 1 นะครับ จุดเริ่มต้นของ quadrant ที่ 1 ก็คือ x เท่ากับ0เนาะ จุดสิ้นสุดของ quadrant ที่ 1 ก็คือ x เท่ากับพายส่วน2เนาะ เพราะ x ที่มากกว่าพายส่วน 2 ก็จะถูกผลักไปอยู่ใน quadrant ที่ 2 แล้วนะครับ เรามาเริ่มจุดแรกนะครับ พิกัด 0 0 เนาะ x เป็น 0 y เป็น 0 นะครับ ก็คือจุดนี้เนาะลงจุดได้เลยนะครับ ใช้ดินสอหรือใช้สีได้เลยนะครับ พยายามดูคร่าวๆนะลุงเนาะ เพราะว่าตัวเลขของเรามันเป็นทศนิยมที่ค่อนข้างจะแบบละเอียดอ่อนเนาะ ซึ่งสเกลที่มาจากมือเราเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่สังเกตครูอยากให้พวกเราสังเกตดูแค่ 1 ลูกของไซน์แค่นั้นเองนะครับ จุดที่ 2 ครับ ถ้า x เป็นพายส่วน6ครับ x เป็นพายส่วน 6 เราจะพลอตผ่านเส้นตรงที่ x เท่ากับพายส่วน6เนาะ เราจะได้ y เป็น 0.5 ครับก็จะลงได้เป็นจุดนี้ครับ x เป็นพายส่วน6 y เป็น 0.5 นะครับจุดที่ 2 ครับ ต่อมาครับ จุดที่ 3 ครับ x เป็นพายส่วน4 y จะได้ 0.71 ครับ แต่ในแกน x เราไม่มีพายส่วน 4 เลยเห็นไหมครับ บอกได้ไหมครับว่าพายส่วน 4 อยู่ตรงไหนครับ ใครตอบได้เปิดไมค์ตอบเลยครับ x เท่ากับพายส่วน 4 ครับ ตำแหน่งของ x เท่ากับพายส่วน4อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงกลาง
ตรงกลาง
ส่วนหกกับพายส่วนสามค่ะ
ถูกต้องครับ ตรงกลางระหว่างพายส่วน6กับพายส่วน3เมื่อกี้ใครตอบอะฮานะกับใครอะต้นน้ำหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากครับ
ครับ
เดี๋ยวครูจะบวกคะแนนให้ไม่ใช่อะไรนะครับ โอเคเนาะx เท่ากับพายส่วน4นะครับ อยู่ระหว่างนะครับ x เท่ากับอยู่กึ่งกลางระหว่าง x เท่ากับพายส่วน6กับ x เท่ากับพายส่วน3เนาะ ถ้าเราจำรูปวงกลมหนึ่งหน่วยได้เราจะพบว่ามุมพายส่วน4มันจะอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะพลอตผ่านเส้นตรงเส้นนี้นะครับ กึ่งกลางระหว่างพายส่วน3กับพายส่วน6นะครับ และจะได้ y เท่ากับ 0.71 ครับ โดยประมาณเนาะ ก็จะได้จุดประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ x เท่ากับพายส่วน3ครับ จะได้ 0.87 ครับ ซึ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ จนกระทั่งสุดท้ายของ quadrant ที่1ครับ จบ quadrant ที่1ที่ x เท่ากับพายส่วน2ครับ เราจะได้ y เป็น1ครับ รูปกราฟเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมาครับ ครูจะอาศัยคำว่าสมมาตร ถ้าพวกเราจำได้นะ สมมาตรนะครับ สมมาตรโดยใช้สังเกตนะครับ ตำแหน่งที่พายส่วน2ครับ มันอยู่บนแกน y ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นนะครับ ครูจะสร้างเส้นตรง x เท่ากับพายส่วน2ไว้นะครับ มองว่าเป็นเส้นตรงเส้นนี้นะ ที่เมาส์ครูกำลังลากอยู่นะครับ จากนั้นครับ ครูทำการ reflect นะครับ หรือสะท้อนโดยใช้เส้นตรงเส้นนี้เนาะ จะได้กราฟใน quadrant ที่2ครับ หน้าตาเป็นดังต่อไปนี้ลูก เห็นไหมครับ เพราะเรากำลังใช้เส้นตรง x เท่ากับพายส่วน2เป็นเส้นสะท้อนนะครับ สะท้อนจุดที่เหลือครับ ป้างมาไว้ใน quadrant ที่2ครับ มันจะจบที่ x กับ pi ไหมครับ มันคืออาณาบริเวณของ quadrant ที่2ครับ ทันนะลูกเนาะ <coughs> ต่อมาครับ สำหรับ quadrant ที่3และ quadrant ที่4ครับ เราจะพบว่าจริงๆค่าไซน์ของเรานะครับ มันจะมุดไปอยู่ใต้แกน x แล้วถูกไหมครับ เพราะมันจะอยู่ฝั่งที่ y เป็นลบถูกไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่7พายส่วน6เป็นต้นไปนะครับ จนจบ quadrant ที่3ที่3พายส่วน2 และก็จบ quadrant ที่4ที่2พายนะครับ เราจะพบว่าค่าของมันติดลบหมดเลยถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นกราฟที่ได้นะครับ ก็เลยจะมีลักษณะเป็น แบบนี้ครับทำการสะท้อนข้ามแกน x นะครับ และก็สะท้อนข้ามเส้นตรงนะครับ y เท่ากับ พาย เอ้ยโทษครับ x เท่ากับ pi อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็เลยได้ออกมาเป็นกราฟรูปนี้ครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ มันจบที่0จนถึง2พายถูกไหมครับ หน้าตาแบบนี้ถ้าครูสร้างส่วนสร้างเส้นเชื่อมระหว่างจุดเหล่านี้นะครับ เพื่อให้เห็นนะครับ แนวโน้มของการเรียงตัวของจุดที่เราพลอตนะครับ เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า1ลูกของไซน์ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ จะเริ่มต้นที่0ครับ แล้วก็จบที่2พายครับ ทำไมถึงลากเส้นได้นะครับ เหตุผลเพราะว่าตัวเลขที่อยู่ระหว่าง x ส่วน3เอ้ยโทษครับ พายส่วน3กับพายส่วน2เนี่ย มันมีตัวเลขอยู่เยอะมากมายเลย มันเป็นจำนวนจริงเนาะ และจำนวนจริงเป็นเซตอนันต์ด้วยนะครับ มันก็เลยที่เราเห็นว่ามันเป็นเส้นน่ะ จริงๆแล้วมันคือจุดครับ ที่เรียงตัวกันแบบถี่ยิบนะครับ ทำให้เห็นเป็นเส้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นพอเราได้ 1 ตัวสแตมป์แล้วครับ อย่างที่ครูบอกว่าพอเราได้ 1 ตัวสแตมป์หรือ 1 คาบแล้วนะครับ ที่เหลือครับครูก็ copy paste ได้เลยถูกไหมครับครูก็สามารถต่อกราฟที่เหลือได้ครับเห็นไหมครับ copy แล้วก็วางเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามักจะลืมเวลาเราวาดกราฟโดยเฉพาะในข้อสอบนะครับ ก็คือ อย่าลืมว่าแกน x ของเรานะครับ มันวาดได้แค่นี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สิ้นสุดที่3พายถูกไหมครับ มันมีลูกศรที่บอกว่าแกน x ของเรามันต่อไปได้เรื่อยๆลูกพอมันต่อไปได้เรื่อยๆปุ๊บนั่นหมายความว่ากราฟของเราก็ต่อไปได้เรื่อยๆครับ เราจะเขียนความต่อไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดโดยการใส่หัวลูกศรที่กราฟครับ ทำนองเดียวกันครับ ฝั่งลบครับครูก็ copy paste เฉยๆเนาะ ก็จะได้ส่วนที่เหลือแล้วครับ ก็ใส่หัวลูกศรซะนะครับ นี่คือกราฟของ y เท่ากับ sin x ครับ ใช้ดินสอร่างก่อนก็ได้นะครับ ครูคิดว่าน่าจะสวยอยู่นะครับ จากการดูของเพื่อนๆ หลายๆ คนที่อยู่ในห้องตอนนั้นนะครับ เพื่อนวาดกราฟได้สวยมากนะครับ เป็นรูปคลื่น หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ประดุจกับว่านะครับวาดกราฟโดยใช้โปรแกรม นี่เป็น y เท่ากับ sin x นะครับ ลืมบอกพวกเราไปเนาะตกลงกันก่อนเนาะถ้าจดไม่ทันแบบตามในสไลด์นะครับ เดี๋ยวส่ง teaching paper ให้ส่งสไลด์ให้นะครับนั่นเลยไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะหลักๆ คืออยากให้พวกเราเข้าใจคอนเซปต์นะครับ ก่อนว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือกราฟของ y เท่ากับ sin x ครับ ลักษณะเด่นนะครับ มีใครสังเกตเห็นอะไรบ้างไหมครับ เปิดไมค์ตอบเลยครับ ลักษณะเด่นของกราฟ y เท่ากับ sin x ครับ
ผ่านจุดศูนย์ศูนย์
ถูกต้องครับ ผ่านจุดศูนย์ศูนย์ครับ ผ่านจุดกำเนิดครับนี่เห็นไหมครับ ผ่านจุดศูนย์ศูนย์มีอะไรอีกลูก ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ลองตอบได้เลยครับ เดี๋ยวหานาได้คะแนนเยอะเกินนะ
ครึ่งคาบ ของลูกคลื่นจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์แล้วครู เอ้ยจะอยู่ที่ศูนย์ไอ
ครึ่ง
x จะ y เป็นศูนย์แล้วครู
y จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับครึ่งคาบนะครับ ก็คือความหมายของน้องภูคือถ้าเป็นเดินทางไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งคาบหนึ่งคาบก็คือ2พายถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นครึ่งคาบก็คือต้องศูนย์ถึงพายถูกไหมครับ มันจะวนกลับมาที่แกน x นะครับ ก็คือวนมาที่อยู่ที่ y เท่ากับศูนย์นั่นเองถูกไหมครับ นั่นหมายความว่า sin ของพายก็จะเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ โอเคครับ มีอะไรอีกครับ มีใครสังเกตเห็นอะไรอย่างอื่นไหม มีไหมครับ ไม่มีจะเฉลยละ จะบอกว่าสังเกตนะครับว่ากราฟไซน์ของเรานะครับจะขึ้นไปได้สูงสุดนะครับ ตามแนวแกน y เนาะ ก็คือสูงสุดได้ y เท่ากับ1ถูกไหมลูก และลงไปได้ต่ำสุดคือ y เท่ากับลบ1ถูกไหมครับ มันก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่า range ของฟังก์ชัน sin ครับ เป็นเซตของจำนวนจริงตั้งแต่-1ถึง1เห็นไหมครับ กราฟของมันจะไม่มีสิทธิ์ออกไปนอกเหนือจากอาณาบริเวณตั้งแต่ y เท่ากับ-1จนถึง y เท่ากับ1ครับ ไปสรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับกราฟของฟังก์ชัน sin เนาะหน้าตาเป็นแบบนี้ถูกไหมลูก อันนี้นักเรียนสามารถบันทึกลงในตารางได้เลยนะครับ y เท่ากับ sin x นะครับ สำหรับกราฟของ y เท่ากับ sin x นะครับเราจะพบว่า ความยาว1คาบลูกก็เริ่มต้นที่จุด00เนาะนะครับวาดมานะครับจนกระทั่งถึง2พายถูกไหมครับความยาวตรงนี้คือความยาวของ1คาบครับ เพราะฉะนั้นคาบของฟังก์ชัน sin ครับจะมีค่าเท่ากับ2พายลูกเติม2พายในตารางได้เลยนะครับกราฟของ y เท่ากับ sin x ครับจะมีค่าเท่ากับ2พายครับ ต่อมาครับองค์ประกอบต่อมาครับ ก็คือ amplitude ลูก amplitude คือจะพบว่ากราฟ y เท่ากับ sin x ขึ้นไปได้สูงสุด ที่1เนาะลงไปได้ต่ำสุดที่1เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ amplitude ของกราฟนี้นะครับมีค่าเท่ากับ1นั่นเองครับ amplitude เป็น1นะครับ สังเกตครับถ้า amplitude เป็น1ครับขึ้นไปได้สูงสุด1จากแกนอ้างอิงก็คือแกน x ครับก็คือขึ้นจากแกน x ไปได้1หน่วยก็คือ y ก็จะสูงที่สุดเท่ากับ1ถูกไหมครับและก็ y ที่ต่ำที่สุดก็จะเท่ากับ-1ถูกไหมครับ สิ่งนี้บอกอะไรเรานะครับสิ่งนี้บอกสิ่งที่เรียกว่า range ของฟังก์ชัน sin ครับก็จะกลายเป็นเซตของจำนวนจริงตั้งแต่-1จนถึง1ครับ ต่อมาครับ อีกส่วนหนึ่งในตารางนะครับก็คือโดเมนเนาะโดเมนเราต้องดูค่า x ถูกไหมลูกนะครับเราจะพบว่าจากกราฟที่ครูวาดให้พวกเราดูนะครับ เราไปดูค่าของแกน x ฝั่งบวกครับเราจะสังเกตเห็นว่ากราฟ y เท่ากับ sin x มันพลอตไปได้เรื่อยๆนะครับหัวลูกศรตรงนี้บ่งบอกมันว่านะครับกราฟของเราเนี่ยมันไปต่อได้เรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยลูกนั่นหมายความว่านะครับกราฟของเราเนาะก็จะเป็น x ฝั่งบวกเกือบทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่0จนถึงตี้เลยถูกไหมครับ ทำนองเดียวกันครับฝั่งซ้ายถูกก็ต่อไปได้ตั้งแต่0จนถึงลบตี้ครับนั่นหมายความว่า x ของเรานะครับเริ่มที่ลบตี้จบที่ตี้ถูกไหมครับมันก็คือแทนเซตของจำนวนจริงนั่นเองครับ แทนเซตของจำนวนจริงนั่นเองนะครับ ก็จบกราฟ y เท่ากับ sin x นะครับ เดี๋ยวส่วนตัวอย่างที่เหลืออื่นๆนะครับเดี๋ยวครู ค่อย ให้ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูไปสอนในอะไรนะใน iPad อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูขอย้ายนิดนึงนะครับ อ่ะขอตัวแทนเปิดกล้องให้หน่อยครับ มาเร็วใครก็ได้ช่วยเปิดกล้องให้หน่อย วิฮานะ โอ้ยวันนี้ฮานะได้คะแนนเต็ม100แน่นอนเลย มาเร็วใครก็ได้ช่วยเปิดกล้องให้ครูหน่อยเดี๋ยวครูจะบันทึกเป็นช่วงๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนโดนหมดเลย พอครูบอกงี้ปุ๊บตะกี้ไม่ยอมจดเลขลงในตารางมัวแต่แต่งหน้าแน่เลยพวกเนี้ย ใช่ไหมฮานะแต่งหน้าแล้วใช่ไหม
หน้าสดค่ะครู
เดี๋ยวนะครับ อ่ะมองกล้องครับทุกคนหนึ่งสองสาม ครูสกินไว้ก่อนนะ โอเคนะครับต่อมาครับเรามาดูกราฟของ cos ครับ หรือกราฟของโคไซน์เนาะ สำหรับกราฟของโคไซน์ครับอันนี้นะครับตัวเลขพวกนี้เราบันทึกลงในตารางแล้วเนาะเราก็จะมาดูลักษณะของการเดินทางของจุดนะครับบนกราฟ y เท่ากับ cos x หรือ y เท่ากับ cosine x นะครับจุดแรกครับ ที่ x เป็น0ครับเราจะได้ y เป็น1ครับสังเกตไหมครับที่ x เป็น0ได้ y เป็น1เนาะกราฟก็จุดก็จะอยู่บนนี้นะครับที่ x เป็นพายส่วน6ครับเราจะได้ y เป็น 0.87 นะครับ ที่ x เป็นพายส่วน4ครับเราจะได้ 0.71 ครับ x เท่ากับพายส่วน3ครับจะได้ y เท่ากับ 0.5 ครับ และสุดท้ายครับ บนอาณาบริเวณของ quadrant ที่1เนาะเราจะพบว่า x เป็นพายส่วน2จะได้ y เป็น0ครับ นะครับนี่คือจบที่ quadrant ที่1เนาะจะได้จุดเรียงตัวกันแบบนี้นะครับ และเราจะสังเกตเห็นว่าค่า cos ของ quadrant ที่2ครับ ค่า cos จะติดลบถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นนะครับครูเปรียบเสมือนกับว่าครูใช้เส้นตรง y x เท่ากับ pi ส่วน2นะครับ สะท้อนจุดเหล่านี้ครับมาไว้อีกฝั่งหนึ่งมันจะได้จุดที่เรียงตัวกันประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใช้แกน x สะท้อนอีกทีหนึ่งถูกไหมครับจะทำให้เราได้นะครับจุดของกราฟใน quadrant ที่2ครับดังต่อไปนี้ครับ มันก็คือกลับลงมาถูกไหมครับ กลับลงมานะครับอันที่1เนาะสะท้อนข้ามเส้นตรง x เท่ากับ pi ส่วน2นะครับ มันก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับแล้วใช้แกน x สะท้อนอีกทีนึงนะครับก็จะได้เป็นจุดเหล่านี้ครับสะท้อน2รอบถูกไหมครับ ในช่วง0ถึงพายหน้าตาเป็นดังต่อไปนี้ครับ ต่อมาครับครูใช้เส้นตรง x เท่ากับพายครับ สะท้อนจุดนะครับครึ่งหนึ่งเนาะใน quadrant ที่ 1 และ quadrant ที่ 2 ครับ จะทำให้ได้จุดใน quadrant ที่ 3 และ quadrant ที่ 4 ครับ หน้าตาเป็นดังต่อไปนี้ครับ และเมื่อลากเส้นเชื่อมครับ เราจะได้ 1 ลูกของโคไซน์ครับ หรือ 1 ลูกของ cos ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ 1 ลูกของ cos ครับ เมื่อกี้คือ 1 ลูกของไซน์เนาะ รูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆตะขอถูกไหมครับ แต่ถ้า 1 ลูกของ cos ครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกับรูปถ้วยนะครับ มองว่าเป็นถ้วยแล้วกันเนาะ ทำนองเดียวกันครับ นี่คือ 1 คาบของฟังก์ชัน cos หรือฟังก์ชันโคไซน์นะครับ ครูก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวแม่แบบครับ สร้างตัวสแตมป์ขึ้นมา แล้วก็ copy paste ที่เหลือครับ เติมหัวลูกศรเนาะ เราก็จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้ครับ คล้ายๆคลื่นเลย ลักษณะของกราฟคล้ายกับกราฟไซน์มากๆเลยถูกไหมครับ แทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับ แต่มันมีความต่างกันครับ ใครบอกจุดต่างได้ครับ เปิดไมค์ตอบเลยครับ
เริ่มจากจุด 01
เริ่มจากจุด01ก็คือแต่กราฟไซน์มันเริ่มที่ไหนนะลูก
00ค่ะ
กราฟไซน์มันเริ่มที่00แต่กราฟ cos มันเริ่มที่01ครับ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นมันต่างกันครับ มันจะทำให้สิ่งที่เรียกว่าคำคำนี้พวกเราอาจจะเคยได้ยินตอนที่ครูสุรัตน์สอนเรื่องคลื่นก็คือคำว่าเฟสครับ มันมีบางอย่างที่แตกต่างกันระหว่างไซน์กับ cos นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีการเลื่อนกราฟ cos หรือกราฟไซน์นะครับ สามารถเลื่อนไปทับกันสนิทได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรียกว่าเฟสครับ เดี๋ยวไปติดตามในเรื่องคลื่นนะครับ มีอะไรอีกครับ
รูป1/4ของคาบ x จะเป็นศูนย์ครับครู
ทุก1ส่วน4ของคาบ x จะเป็น0 ใช่เหรอ
เอ้ย y ครับครู y เป็นศูนย์ครับครูพี่
ทุก1ส่วน4ของคาบ ไม่ใช่มั้งลูก เพราะว่า1ส่วน4ทุก1ส่วน4ใช่ไหม อันนี้คือ1ส่วน4ใช่ไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ
1ส่วน4ของคาบ1ส่วน4ใช่ไหม อันนี้ก็คือ2ส่วน4มันไม่ได้อยู่ที่0ไงใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่ามันจะอยู่ที่ y เป็น0นะครับ จะมีอยู่2จุดก็คือ x เท่ากับ พายส่วน2กับ x เท่ากับ3พายส่วน2ซึ่ง2จุดนี้อยู่ในตำแหน่งไหนครับน้ำพุ อยู่บนแกน x หรือแกน y ครับ พายส่วน2กับ3พายส่วน2
อยู่บนแกน x ครับครู
หืม x เท่ากับพายส่วน2กับ3พายส่วน2นะ
นี่
ถ้าดูบนวงกลมหนึ่งหน่วยมันอยู่บนแกนอะไรลูก
อ๋อ อยู่บนแกน y
อยู่บนแกน y ถูกไหมครับ ถ้าจุดที่อยู่บนแกน y ค่า cos ของเราจะเป็น0เนาะจำได้ไหมเอ่ย ย้อนกลับไปเรื่องความรู้เดิมๆนะครับนะ โอเคนะครับ ต่อมาครับ เราจะพบว่าเมื่อเราดูกราฟของ y เท่ากับ cos x แบบเต็มๆนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูหนึ่งคาบของมันครับ เหมือนกันเลยลูกหนึ่งคาบของเราเท่ากับ2พายครับ เหมือนกับฟังก์ชัน sin เป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคาบของเราเท่ากับ2พายนะครับ แต่หนึ่งลูกที่วาดในหนึ่งคาบครับ ของ sin กับ cos ไม่เหมือนกันนะ cos จะเป็นรูปถ้วยถูกไหมครับ แต่ sin จะเป็นรูปคล้ายๆตะขอเนาะ นะครับ ต่อมาครับ amplitude ครับ ขึ้นไปได้สูงสุด1ครับ ลงไปได้ต่ำสุด1ครับ เพราะฉะนั้น amplitude ก็เลยมีค่าเท่ากับ1ครับ amplitude อาจจะวัดจากข้างบนก็ได้ หรือวัดจากข้างล่างก็ได้ถูกไหมครับเพราะระยะทางมันต้องเท่ากันเนาะ และก็นะครับพอ amplitude เป็น1ครับ แน่นอนครับ range ของเราก็จะมีค่ามากที่สุดเป็น 1 และก็น้อยที่สุดเป็น-1ครับ ก็เลยกลายเป็น range ของฟังก์ชัน cos ครับ ก็เลยกลายเป็นเซตของจำนวนจริงตั้งแต่-1จนถึง1ครับ เหมือนกันครับสำหรับฟังก์ชัน cos ครับ ถ้าพวกเราจำได้ตอนที่เราเรียนตอนต้นๆเลยเนาะเราจะพบว่าโดเมนของ cos ครับคือเซตของจำนวนจริงเหมือนกันครับ จบไปแล้วครับ นี่คือกราฟของฟังก์ชัน cos กับฟังก์ชัน sin ครับ ฟังก์ชันตัวพ่อและตัวแม่ในฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะ ฟังก์ชันอื่นๆที่เหลือนะครับ จะใช้ความสัมพันธ์ของ 2 กราฟนี้นะครับ ไปสร้างมันขึ้นมาเนาะ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ iPad นะครับ เราจะไปฝึกวาดกราฟกันนะครับ